สวัสดีครับ ผมแบ็กกี้คลองสี่นะครับ พบกันเป็นประจำเช่นเคยกับรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ วันนี้ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมท่านเป็น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสันติสิทธิจันดาครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โหครับ ท่านฟิตมาก
ดีใจครับ
<laughs> ครับ เป็นไงครับหายหายเหนื่อยยังครับ
วันนี้ อันนี้แหละครับวันนี้ดีใจครับที่ได้มาเยือนมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเพชรบูรณ์ครับ ถือว่ามาเยี่ยมเพชรบูรณ์ด้วยช่วงนี้มีงานมหาหวานด้วยครับก็ขอบคุณทางพี่น้องชมรม สิงห์นะครับนักฟุตบอลจากจังหวัดสิงห์บุรีใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมยินดีครับ
ฮะ ท่าน ท่านดูแลส่วนไหนฮะ ที่นี่มั้ง
ครับก็ขอเริ่มต้นก่อนนะครับเราตั้งฟุตบอลอาวุโสครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี
ครับผม
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ
โอ้
ตั้งแต่ผู้ว่าดิเรกผู้ฝั่ง
นานมาก
นะครับผู้ว่าดิเรกผู้ฝั่งมาเป็นผู้จัดการทีม
<laughs>
ครับท่านพาไปแข่งที่กรุงเทพไปแข่งที่นนทบุรีมบกครับ นะครับท่านก็ส่งเสริมมาจน ห้า ปีติดนะครับเราได้แชมป์ไทยครับรุ่นอาวุโส สี่ ปีติดของภาคเหนือตอนล่างนะครับ
โอ้โหสี่ปีครับท่านผู้ชมโอ้โหไม่ธรรมดาครับ
ครับตั้งแต่ปี สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ครับ
โอ้โห
เราก็ได้แชมป์ประเทศไทยด้วยอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ
ครับ
เราเป็นตัวแทนจังหวัดภาคเหนือไปแข่งที่กรุงเทพก็ได้รองชนะเลิศอันดับสอง
ครับ
นะครับก็ถือว่าเราสร้างกันมาตลอดนะครับตั้งแต่ปีสี่สี่มาเราก็ยังอยู่กันทุกวันนี้นะครับจากผมที่เตะตอนนั้นสี่สิบปีไทยครับก็มาตอนนี้ก็ห้าสิบปีมาหกสิบปีคือตอนนี้เลย
โอ้โหหกสี่
นะครับก็อยู่ด้วยกันส่วนมากจะเป็นข้าราชการ นะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นครูเป็นทหารตำรวจมาร่วมกันครับก็ช่วยกันทำงานนะครับไม่มีพี่น้องออกช่วยเหลือกันนะครับเราสร้างมาด้วยกันตลอดและก็ยังอยู่ต่อไปช่วงนี้ยิ่งมีบอลเยอะครับ
ครับ
นอกจากที่เลิกไทยครับไปแล้วก็มีเจนฟูดนะครับมีอาวุโสกีฬาประเทศไทยมีกีฬาแห่งชาติมีกีฬาผู้สูงอายุแล้วก็ส่งแข่งกันตลอดนะครับเป็นทีมงานมาตลอด ก็ได้รับความร่วมมือจากพวกเราเองแล้วก็จากอบจบ้างจากนายก เสดียงบ้างนะครับที่ช่วยเรามาตลอดนั่นคือความเป็นมาของเรา
ครับ แล้วแล้วปัจจุบันนี้มีมีแผนอะไรบ้างปัจจุบันเนี้ย
ปัจจุบันนี้นะครับเราก็มีการรวมทีมกันนะครับตั้งแต่อายุห้าสิบปีขึ้นไปนะครับก็มาซ้อมที่สนามแห่งนี้นะครับเป็นหน้าที่ของพวกเราเองเป็นมหาลัยการกีฬาแห่งชาติที่ต้องส่งเสริมสนับสนุนเรื่องกีฬากับร้อยสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนี้สิบห้าล้านนะครับเราตั้งชมรมฟุตบอลสนามหญ้าเทียมนะครับ
ครับ
ตามชื่อท่านอธิการของผม
ครับ
แล้วก็เก็บเงินค่าน้ำแข็งก็ซ้อมกันวันอังคารพฤหัสเป็นหลักครับซ้อมกับตำรวจบ้างซ้อมกับหน่วยงานราชการบ้างจัดบอลกระทรวงบ้างนะครับเมื่อกี้เราจัดไปเพิ่งแปดกระทรวงเพิ่งเสร็จ นะครับ
อ๋อครับ
ข้างหน้าเราก็จะมีแมตช์ไปที่ลพบุรี
ลพบุรี
อ่าเดือนหน้านี่ครับไปลพบุรีแล้วก็ไปที่ กีฬาแห่งชาติอย่างกีฬาผู้สูงอายุอีกนะครับลพบุรีนี่แล้วก็ จะเริ่มเดือนหน้าแล้วก็มีเจนฟูดอีกเราต้องส่งนะครับนี่คือข้างหน้าที่เราต้องต้องไปร่วมแข่งขันกันครับ
ทีนี้เขาจำกัดอายุไหมฮะช่วง
ก็จะมีสองกลุ่มครับส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มห้าสิบ
ครับ
กับกลุ่มหกสิบส่วนมากจะจัดลักษณะนี้นะครับ จะเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มห้าสิบห้าห้าหกสิบแล้วก็ห้าห้าหกสิบเจ็ดหกสิบห้าเนี่ยครับเป็นสามกลุ่มส่วนมากก็กำลังนิยมกันนะครับอย่างกีฬาตามหมู่บ้านตามอบตก็จัดกันเยอะนะครับช่วงนี้ถือว่า